อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ร้าน ชาตรีซอยจุนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ ซอยสตังค์ ทำอะไรเนี่ย
เมนูเหรอ
จะทำอะไร
อยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรครับเพราะที่ลูกค้าจองกันหมดแล้วครับ
ครับ ขายดีครับ หมดทุกวันครับ
<laughs>
อันนี้ทำให้ลูกค้านะครับ ขายเนื้อเป็นกิโลด้วยนะครับ มาเที่ยวมากินกันได้นะครับซอยสตางค์ก่อนเข้าผับ ร้านชาตรีซอยจุ มีกับข้าวหลายอย่างนะครับ
จากวงดนตรีเรามา อะไรเกี่ยง
ปลาเผาก็มีนะครับ
รางวัลแล้วก็ให้ดี รางวัลแล้วก็ให้ดี ขอให้มาให้มีร่ำรวยกันทุกคน ขอให้มาให้มีร่ำรวยกันทุกคน
อันนี้ไม่ไม่ใส่เลือดนะครับ สังคมทุกวันนี้บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ ไม่จวดเหมือนสมัยแต่ก่อน กระพุดกระพือเลยนะครับตอนนี้
แต่งตัวเป็นทางการ จะบอกนะว่าชุดใหม่
เจ้าภาพกราบงาม
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ขอบพระคุณที่จากวงดนตรีเรามาแสดง
จากวงดนตรีเรามาแสดง
ราคาเท่าไรไม่เกี่ยงราคาเท่าไรไม่เกี่ยงแล้วกันทุกเพียงแล้วกันเลยวันนี้ รางวัลแล้วก็ให้ดี
โรยหน้าผักชีหน่อยครับ
ให้ดี
ขอให้มาให้มีร่ำรวยกันทุกคน
ขอให้มาให้มี ร่ำรวยกันทุกคน รำวงรำวง
เอาไหนเอาไหนไหนลง ลงมา
ตา
เอาเอ้ย
ตาครับ
มาแล้วครับผม
ลองชิมก่อนขอคอมเมนต์หน่อย
กันดาวดาว
ตาชิมก่อนขอคอมเมนต์หน่อย
ผมไม่ไหน
เป็นไงบ้างครับตา
อร่อยครับผม แซ่บ
ครับ
นี่เผ็ดนี่ขม แซ่บ แซ่บหลาย
ตานี่คนเหนือนะครับคนลำปาง
อ่าขอลำปาง ล้ำขนาด
ล้ำขนาดล้ำแต้ๆเนาะ
ล้ำแท้ ครับผม เนี่ย อร่อยล้ำ มาลงนะ
อันนี้น้ำนะครับ
แล้วกันแล้วกันแล้วกันครับแล้วกันแล้วกัน ต้องเอานี่ก่อน
แซ่บเนาะ
ครับ แซ่บมาก ล้ำล้ำ อร่อยอร่อย
ร้านอยู่ตรงไหนตา
ล้ำล้ำอร่อย
ร้านอยู่ตรงไหน
ล้ำเพื่ออาหารอร่อย สุดยอด
อันนี้ตาคอมเมนต์แล้วนะครับว่าแซ่บมากเลย ร้านชาตรีซอยจุ ซอยสตังค์นะครับอยู่บอวิน ตาก็อยู่ในหมู่บ้านนี้เองครับ เลยร้านผักไป ตาออกมากินทุกวันครับ
จะมาเมื่อไหร่ก็เจอกันเลย ตามมาทุกวัน แต่ขวัญไม่มีนะมีแต่ ไม่จะเหงือก กินอ่ะ แต่พูดแต่จริง คนจริงพูดจริงเสียงจริง ไม่โกหกใคร ครับผม
ตาชอบเพลงแนวไหนอ่ะตา
จ้า
ชอบเพลงแนวไหน
ได้ทั้งนั้นน่ะเพลงลูกทุ่งเก่าได้น่ะ
เมเล่เนาะ
เออชอบชอบตั้งแต่เพลงของ เชียงใหม่อ่อนมงหรือว่ามาเย็นลาดแก่น เออแล้วเพลงอ่ะทางราคุณชายสาวบนรักอ่ะ
อืม
เสียงสว่างกัญญานี่ดังแววมาถึงสาวบนนะ โอ้มันเย็นลาดแก่นเราชอบหมดทุกเรื่องทุกเพลงเลย เออแล้วก็ชอบชอบแหละโอ้ยผมอะไรก็ชอบ ลูกเป็นคำสิงอ่ะยิ่งโตยิ่งสวยอ่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยอ่ะเออตอนเป็นเด็กตอนนั้นขี้กากร้องเพลงอ่ะ มีขี้โมกโป่ง เสร็จแล้วเอายิ่งโตยิ่งสวยอ่ะ ของอะลูกเป็นคำสิงนะ ผลเรื่องหก มันก็ชอบ อยากเข้าเป็นหก คนก็ตกเนี่ย เออก็ชอบ เออชอบทุกอย่างอ่ะ ที่เก่าๆอ่ะ เออ เนี่ยโอ้ เยอะแยะหมด มันลืมอ่ะจำไม่ได้
นี่นะครับอดีตตานี่ไม่ธรรมดานะ คนลำปาง
คนเหนือเนี่ยคนลำปางอ่ะ
คน คนเหนือ
อ่าถ้าไปลำปางอ่ะถ้าไม่นั่งรถมา ไม่ถึงว่าไม่ไปถึงลำปาง เอ
อ๋อ
อ เออคนเมืองคนเมืองเหนือ แต่อู้เหนือก็ได้เนี่ย อู้เหนือก็ได้คนเหนือเหนือแท้ๆหมดจะเหนือรองนะ มันเกิดอยู่ อยู่จังหวัดลำปางอำเภอเกาะคา ลำปางเนาะเออ ตามนี้พี่น้องนะมีคนเหนือด้วยกันนะบอกคนลำปางอยู่นี่เนาะอยู่พวกเกาะคานะ เออมาคุยกันได้มาอู้กันได้ นับ จากภาคเหนือแต่น่าน เชียงราย เออพะเยา เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอ่ะพูดกันได้หมด ตากก็อู้ได้เออตากก็ภาคเหนือ ครับผม
ตาเมายังเนี่ย
ยังจ้า
เมาแป๊บซี่ยัง
ยังไม่เมาเลย
อ๋อยังไม่เมา
เพิ่งเริ่มนะเนี่ย
มึงเริ่ม
เออ เออ
ตาเมาไอ้
เมาขี้โม้เมาขี้คุยเปล่า
อะไรเนี่ย ลาบนะครับลาบ
เออลาบเหนือเนาะแชมป์แคนนะ
อ่า ใส่มะแขวนเนาะ
เออซาเหนือเนาะซาดึกเนาะ โอ้ จัดหลังมันน่ะ เออ ใช่ล้ำฟ้อนน่ะล้ำอ่ะคือล้ำอ่ะอร่อยเนาะล้ำอ่ะคือล้ำอ่ะบ้านเฮาเนาะ เออ
ผมขออนุญาตถามลุงนะครับ เป็นลูกค้าวันนี้นะครับ ก็เป็นคนเหนือค่ะ
ครับผม
เป็นคนเหนือ
เออ
เสือเหนือเจอสิงห์อีสาน
อ่า
ก็เลยว่าอยากลองให้ชิมลาบก้อยซอยจุว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ให้ลุงพูดตามความจริงไม่ได้คอมเมนต์
อ่า
ถ้า ท่านที่ดูไม่เชื่อก็มาดูที่ร้าน
อ่า
มาชิม มาสแต็กที่ร้าน
มาชิมมาแอวเนาะ
อืม ครับ มาชิมมาสแต็กที่ร้าน จะได้ดูรสชาติคุณชอบแบบไหน
อ่า อ่า
นะครับ มันก็เหมือนคุณจะไปออกรถจะซื้อบ้านสไตล์ของคุณแตกต่างกันไปนะครับ มาชิมที่ร้านชาตรีซอยจุนะครับ ยินดีต้อนรับ
เจ้านี้ใกล้
ทุกท่านทั่วประเทศรับงานจัดสังสรรค์งานบริษัทงานโรงงานเลี้ยงทั่วประเทศนะครับ มาเลยครับ แล้วคุยกับลุงต่อนะครับ
เอาตาลองชิมอีกทีนึรสชาติเป็นไง
ๆว่าอ้าวเป็นยังไง เดี๋ยวนะทีมงาน ก็เมื่อก็ความตกเนาะ
อ่าครับ
อืม อ่ะ จิ้มผักละผักละผักละผักคำดวนเนาะ อืม
ผักหำด้วนบ่
ผักคำดวนก็ว่า อืมสารแหน่ในปักกี
อ่า
น้อง
สุดยอดตา
อืม
รสชาติ
อืมอืมผม
ขม
เผ็ด อ่าล้ำ
ลำแต่แต่ก็
ล้ำล้ำบะแตะ อืม อ่ะกินแล้วขึ้นลงต้องไปละ
อ่าต้องไปแล้ว
อ่า ลงต้องไปละอืม เนาะเออ จัดหมอกอะล้ำ เออ บ้านเขาอะ เลิกแล้วถ้าเด็กถ้าเด็กเนาะ ถ้าเด็กมันก็มีนะ เออ เออ หานเป็นลูกเต่าถ้าเด็กอะ เนาะเออ
อ่าตาฝากไอ้ขอบคุณเขาหน่อย
เอาละ
บอกขอ
ขอบคุณครับ
ฝากขอบคุณพี่น้องหน่อยจบคลิปแล้ว
ขอบคุณพี่น้องที่ เปิดรายการให้ดูและดูอยู่และชมอยู่เนาะ เอออู้เหนือก็ได้ขอขอบคุณครับ เออเจ็บ ที่พอแล้วบอกลุงกินอ่ะ มันล้ำล้ำมาล้ำเป็นจะได้ เนาะ แล้ว เรามามากินอ่ะก็มาหู้ว่ามันล้ำมาล้ำ ทั้งขม ทั้งหนักผู้จัดหม้อกะ หม้อ ครับผมแค่นี้เนาะ
บายบายก่อนลุงบายบายก่อน
อ่ะบ๊ายบาย
โอเค